ความจริงมาแล้ว บุ๋ม ปนัดดาตอบคำถามเรื่องลูกที่ทุกคนอยากรู้ เผยเรื่องลูกที่ทุกคนอยากรู้ น่ารักน่าเอ็นดูจริงๆค่ะสำหรับน้องอเล็กอนันต์ อนันทวัน ลูกชายคนเล็กของบุ๋ม ปนัดดาวงผู้ดีและก๊อตอาทิตย์ เราจะเห็นความน่ารักและพัฒนาการของน้องอเล็กอยู่บ่อยครั้งผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของแม่บุ๋ม หลายคนก็สงสัยกันว่าทำไมน้องอเล็กใส่แต่แพมเพิร์สไม่ใส่กางเกงทับ ล่าสุดแม่บุ๋มโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวบอกว่า ตอบคำถามที่มีคนถามว่าทำไมน้องใส่แต่แพมเพิร์สนะคะ คุณพ่อบอกว่าน้องขี้ร้อนค่ะ แก้มก็แดงมากมายอย่างที่เห็น อีกอย่างก็อยู่แต่ที่บ้าน เปลี่ยนแพมเพิร์สง่าย ก็ต้องตามใจคุณพ่อเขาค่ะ อเล็กเด็กชายมะเขือเทศ